เฟย์ พรปวีณ์โชว์ผลตรวจ ATK ยังเป็นลบ กักตัวต่อหลังบอย ปกรณ์แจ้งติดโควิด หลังจากพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ออกมาแจ้งข่าวยืนยันผลตรวจเป็นบวกพบเชื้อโควิด -19 และเข้ารับการรักษาตัวไปก่อนหน้านี้ พร้อมกับเผยว่ามีอาการมึนหัว เจ็บคอ คล้ายจะมีไข้อ่อนๆ อีกทั้งยังได้แจ้งให้กับผู้ที่ใกล้ชิดและอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการต่อไป และขอโทษทุกๆฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ ล่าสุดทางด้านของสาวคนสนิทอย่างเฟย์ พรปวีณ์เอง ก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน IG Story โชว์ผลตรวจ ATK อย่างเป็นลบ พร้อมกับบอกว่า วันนี้เฟย์ตรวจแล้วผลตรวจอย่างเป็นลบนะคะ แต่จะกักตัวดูอาการต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ซึ่งก็มีแฟนๆส่งกำลังใจให้กับสาวเฟย์และบอย ปกรณ์อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ